รับแป้ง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 ก่อนคนแรกรับแป้งประตูลยลาไม่ได้เหรอรับน่สองคนที่สองคนคนอื่นไม่ต้องดูเลือกมองก่อนเลยเอามือจิ้มลงจอกให้ดูให้เลือกแล้วป็ปรปิดตาอมืออามือลงตรงมือลงตรงตรงไหนตรง จจบโอเคจบอ่ะเปิดตาได้ไหมไม่มีว่ะมีบ้าเปิดก่ห้สิมาโชว์ชโชว์เลยห้าสจ๊ะใครออกใครออกอใครต่อไปใครต่อไปเฮ้ดูไไอเนี่ยตัวแสบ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  ตงไม่ได้เลยเนี่ยตัวเปรี้ยวเลยตัวเปรี้ยวมเลยอันแรงใหญ่วะไม่ได้เอ้คนรา้ตัวที่โกงตัวที่โกงมะตรงตอ่ะปาตู้สมใจมาตรงไหนอันนึงขอคันอันึงงสองเามโอเคมไหม้เลยแป่งมีไมห้าสิบได้ห้าสิบ ที่ก็นวดอารมณ์หรอมาแล้วนัะมาแล้วนัะปิตาดูนะลูกอันไหนน้าอย่างอันไหนดูดิจิติ้งนะเว้ยดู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 โอทีได้สองร้อยอ่ะอันไหนอันนี้เหรออันนี้เหรอันนั้นอันนี้นะถูกนะโอเคสองบ้าตาขอร้องเห็นได้มากกว่าฉันเอ้งชรีช้าเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้านนี้มันอยากขาวเลยว่ะ ียมาตัวอันนี้อย่าให้จับพร้อมกันเลยอันนี้จับพร้อมกันจัพร้อมกันป้าถอยลอยป้าถอย่อยปามันก็ไม่ติด้ากาเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่งเดี๋ยวเพิ่เดี๋ยวเพิ่นยาลเออเอาเอาคาต้เราได้เงินไหมได้มากกี่ังนึงอันนี่ยังไงก็เงินอย่แล้วด้อปองึงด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 ดึง นัดอยู่นี่รึที่อยู่ดูแลทำไมหน้าข่าวกันมาเลยล่ะหนึ่งสมนัดได้เพงเอาเป้มันมีสถรมาหเหรอใช่หลานหน้าเสียแล้วเนี่ยหลานหน้าเสียแล้วนะสรอบ อ <S <S ัน <la> น <ılan> ี้เอันเต็ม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 จริงดิร้อยห้าสิบปาหลานหน้าค่ะหน้าดำดำ